แล้วก็คณะกรรมการก็มีวางแผนว่าต้องหาคนรุ่นใหม่ มาเป็นนายกต่อ
อืม อืมอืม
ช่วงนั้นคณะกรรมการก็ มีความว่าจะหาผม
อืมค่ะ
ทีนี้ผมนิสัยผมนะรับแล้ว ผมก็ต้องวางแผนให้ดีๆเพื่อให้สมาคม
อืมอืมอืม
ได้แข็งแกร่ง
อืม
เรารักใคร่กัน
อืม
เพราะฉะนั้นผมวางแผนวิธียังไง คณะอาวุโส ผมถือว่าเป็นที่ปรึกษา
อืมอืมค่ะ
นะ ผู้อาวุโสถือว่าเป็นที่ปรึกษา ผมต้องหาคนรุ่นที่อายุน้อยกว่าผม
อืมอืม
ผมก็โชคดีตอนนั้นหาได้ใครว่า คนชายคนที่แรก คนชายมาช่วยติดต่อวางแผนเกี่ยวกับ การงานของสมาคม
อืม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 
คนที่สองนั่นน่ะ คุณไพศา
อ๋อ
ลมาช่วยเกี่ยวกับนวสมาชิก
อ๋อ
นวสมาชิกก่อนหน้าเรียกมา เขาก็มา เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไม่มา แต่ผมมีแนวเห็นว่าจะทำยังไงเขาเกาะติดได้ ก็ไม่คิดว่าสังคมอ่ะเขามี ไลออน
อืมอืมอืม
นะ ไลออนเขาเข้าไปไลออนเพื่ออะไร
อืม
เพื่อหาความรู้
อืมอืมอืม
เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้รู้สังคมรู้ประเพณีประวัติศาสตร์หรืออะไรพวกนี้
อืม
เพราะว่าคุณเริ่มจากอันนี้ อย่าไปเน้นว่าจะมาช่วยสมาคม
อืม อืม
จะเน้นเขาหนักใจ
อืม
นะเดี๋ยวค่อยๆก็สืบไป เขาก็ทำได้ดีนะพาคุณไปแต่ละจุดแต่ละจุดไป ได้ดีมากนะ
อืม
แล้วก็คุณสมบัติ พ่อคุณทางนี้ เขาเป็นคนที่ดีมากทำงานละเอียด
ค่ะ
เกี่ยวกับการเงินการบัญชี
อ๋ออ๋อ
แล้วเกี่ยวกับละเอียดทางสมาคม แล้วอีก ทั้งสามคนนี้ทุ่มเทกำลังใจ และมีเงินช่วยหรืออะไรเรียกว่าได้ดีมาก
อืม อืม
แล้วต่อไปมีคณะหนึ่งคณะ กลุ่มสตรี
อืม
นำโดยคุณเพนิพา
อืม
ภรรยาผม และคุณสมใจคุณช่อแก้ว และคุณบุญทิวา จัดงาน จัด การสรรเดือนละครั้ง
อืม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 
กินข้าวครั้งหนึ่ง เดี๋ยวจัดร้องเพลง แต่ทีนี้ ภรรยามาแล้ว สามีบางทีก็ต้องมาเป็นคู่คู่
<laughs>
นะ โดยที่สนิทกันเพื่อสร้างอะไรเพื่อสร้างให้กระชับสมาคม
อืม
สมาชิกสนิทขึ้น
อืมอืม
ตอนนั้นสร้างได้ดีมากๆ
อืม